หลวงพี่ ถ้าขนาดเนี้ยอะสักหน่อยเถอะ
โอ้ย ไม่ได้หรอกโยม มันเลยเพลมานานแล้ว เดี๋ยวฉันตอนนี้ก็ผิดศีลไม่ดีดิ
ผิดศีลเนี่ยเรายังปลงอาบัติได้ แต่เนี่ยเอาซะหน่อยเถอะไม่ได้ฉันอะไรแต่เช้าเลยเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไป เอาสุขภาพก่อน
ลองท้อง
ก็ได้
<laughs> นี่ ตอนแรกบอกกลัวผิดศีลเนี่ยตอนนี้หยิบเป็นบุฟเฟ่เลยเนี่ย
นี่มันเห็ดเมาอ่ะ
ชิบหายละ
สีออกเนี่ยกูบอกได้เลยมึงเก็บมาแล้วบันเทิงแน่นอนกัญชาชัดๆ
ใครแดกเยอะสุดวะ
จะใคร จะใครแดกเยอะที่สุด กูเองเอามาแดก อร่อยใช่ปะ
อ้าวตอนแรกยังกลัวผิดศีลอยู่เลยนี่ไม่กลัวแล้วเหรอจ๊ะ
ผิดศีลอะไรกูไม่ใช่พระ
ไม่ใช่พระเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้โล้นมึงพูดเองนะแบบนี้กูก็ต่อยได้เลยวะ
เอากับกูสักฝุ่นไหมล่ะ
ก็มาดิครับ
เดี๋ยวกูถอดจีวรต่อยแม่ง
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย จอยพึ่ง
มึงห้าวเลยวะ